มะยมดองมะยมดองมื้อนี้ มีมะยมดองพี่น้องว่าสิเอาให้ลูกไป กรุงเทพกะ ของหลายก็เอาไปยากก็บ่อยากถือติคุณครูก็ได้ ว่าสิมาวันที่ยี่สิบเอ็ดสิใส่ตู้เย็นไว้สิเสียบ่น้อนี่ กินสมดีคักลูกหลาก็ได้ ไงสำรวยแจกลูกแจกหลานกินหมดนี่จากบ่ ย่านเสีย บ่ได้ใส่ดีน้ำตาลพี่น้อง ดองใส่แต่เกลือกับ น้ำปูนเฮ็ดน้ำพริกจ้ำเอา แซ่บดี เปรี้ยวๆน้อยๆ เปรี้ยวๆน้อยๆกับเค็มๆน้อยๆ คือสิบ่เสียง่ายดอกพี่น้องเอ้ย แกนเป๊ะเลย เนื้อแน่นดีคัก บ่มีโสนบ่มีหยัง คือสิเก็บไว้ได้ดนอยู่ สิลองแช่ตู้ สิลองแช่ตู้เย็นไว้ เพื่อลูกมาได้ยินว่าสิมาวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด เกือบสิ้นเดือนพุ่นเนาะ โอ้ยแม่ใหญ่สำรวยก็ซื้อบักแตงโมหน่วยใหญ่พี่น้อง แต่ว่าหน่วยบักอย่างใหญ่ ยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อนี่ หน่วยบักอย่างใหญ่ยี่สิบบาท แตงโมเสียหลุด โปรโมทให้เสียหลุดไปซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ยหน่วยละยี่สิบบาท กินสองคนตายายเครื่องนึงก็บ่หมดพี่น้อง สีก็สุกสวยดีจนว่า เสียรุดเพิ่นก็ขายราคาบ้านๆเนาะ ขายให้พี่ให้น้องกิน เพิ่นว่าเพิ่นไปเหมามาหมื่นหนึ่งเพิ่นว่า ยายสำรวยเห็นเต้นเอาสองหน่วยมันหน่วยใหญ่โพด ก็เลือกเอาขวัญที่มัน ขวัญน้อยๆเนาะพี่น้องมันสิสุกดี แต่ไอ้ที่ขวัญใหญ่ๆแม่ยายสำรวยก็บ่มั่นใจคันเอาไว้หลายมื้อได้อยู่แต่ว่าก็อยากกินเร็วเนาะ ก็เลยตัดสินใจเอา เอาหน่วยขวัญขวัญจอยๆขวัญน้อยๆเอ้ยหวานดีจนว่าจักว่าเพิ่นไปซื้อแตงโมผู้ใด มาขาย มีเทิงแตงโมมีเทิงบักยมแม่ยายสำรวยก็เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานกิน ลูกหลามามื้อนั้นก็ซื้อแตงโมไว้ สิบเจ็ดสิบแปดหน่วยพี่น้องกินซุมื้อซุมื้อเอาเลยโลด ว่า เดี๋ยวไก่เพิ่นสิมาสิซื้อไว้ให้เพิ่นอยู่ดอกเพิ่นกินดี กินของน้อย แต่ก็กินดูกินเรื่อยๆลูกหลาก็ได้ กินเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย โอเคพี่น้องแม่ใหญ่สำรวยก็บ่มีหยังสิถ่ายให้เบิ่งก็เบิ่งถ่าย เฮ็ดอันใดก็ถ่ายอันนั้นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามแม่ใหญ่สำรวย กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยายสำรวยแฟนเพจยายสำรวย พาเพื่อน Channel เนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆรวยๆพี่น้องโอเคจ้า